เราจะพบว่าณปัจจุบันเนี่ยการบำบัดน้ำเสียเนี่ยค่อนข้างจะนะครับเป็นไปในส่วนของ เรียกว่าละเลย เราน่าจะมีตัวตกตะกอนตัวหนึ่ง ซึ่งใช้งาน 1สำเร็จรูปนะครับ 2 ปรับนะครับสภาพก่อนที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองจากน้ำตะกอนขุ่นๆเนี่ยสามารถทำให้ตกได้ใน 1 นาที หรือเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำไป เนื่องจากว่าเรามีส่วนผสมของ 3 ส่วนด้วยกันนะฮะก็คือมีทั้งออร์แกนิกเป็นโพลิเมอร์ตัวหนึ่งนะครับทำหน้าที่จับตะกอนให้มันใหญ่ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นพวก inorganic ที่เป็นเซรามิกทั้งหลาย พวกนี้ทำหน้าที่ให้ตะกอนมีน้ำหนัก ตัวสุดท้าย biocompatible ตัวนี้เนี่ยทำให้ตะกอนเนี่ยติดกันทั้ง 3 ส่วนรวมกันเลยปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ตะกอนพวกนี้ตกลงอย่างรวดเร็ว